ทุกคนตอนนี้เวลา 6 โมงเย็นนะครับ คนในสถานีรถไฟฟ้ารถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์เยอะมาก ดู คน เยอะมาก เนี่ย ก็จะมีแบบว่าซื้อของกินมาอะไรเงี้ยกันนะ ด้านหน้าด้านนอกอะที่มันเป็นจุด ร้านอาหารนะตรงนั้นคนแบบนั่งเต็มเลย นี่ครับ อันนี้คือเห็นบรรยากาศอันนี้เป็นโซน E นะครับ ชานชาลา 78 จะไปภาคใต้นะครับ เนี่ยเมื่อกี้เราเพิ่งไปซื้อวาฟเฟิลมา3 ชิ้น 3 ชิ้น 69 เดี๋ยวแบบก็จะนั่งกินอะไรแถวนี้แหละ มา feel ผมว่าไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะแต่ว่ามาอยู่ที่สถานีรถไฟ มาเดินเล่นนะครับ พามาดูบรรยากาศ นี่คือโซนภาคใต้นะครับ คนเยอะมากนั่งกันเต็มเลยนู่นตรงนู้นก็คือรอ รถไฟ นี่เป็นโซนของกิน เนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นแบบโซนนั่งรอ คนเต็มนะครับ จะพาแบบเดินดูบรรยากาศ นิดหน่อย อันนี้คือก่อนปีใหม่เนาะคนก็จะเดินทาง กลับบ้านกัน ให้ดู เดี๋ยวไปดูบรรยากาศทางด้านนี้ ตรงนี้เป็นประตู 4นี่คือ คนกำลังทยอยเข้ามาในสถานีกันเรื่อยๆเลยนะครับ เยอะมาก นี่ เดี๋ยวไปด้านนี้ ออกมาทางด้านนี้นะครับ อันนี้ประตู 4 ตรงนี้จะเป็นโซนที่เขาปรับเปิดเขาตั้งใหม่ด้วยนะกำลังทดลองระบบ ทางด้านนี้เป็นโซนขายอาหารนะครับ เดี๋ยวพาไปดู อยู่ประตู 4 นะถ้าสมมติว่าใครมากินข้าวก็มาประตู 4 ได้นะครับ นี่ศูนย์อาหาร <laughs> ศูนย์อาหารบางซื่อประตู 4 คนเยอะมากดูนี่ มีร้านอาหารแบบหลากหลาย เยอะแยะมากมายสแกนได้อะไรได้นะ เนี่ย มีแบบเบอร์เกอร์ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวกะเพราอะไรเงี้ยครับนู่นยาวไปนู่น ร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบหมูอะไรเงี้ย ร้านกาแฟร้านอะไรมีหมดเลยนะฮะ ไป ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนในห้องน้ำห้องท่าก็คือมีเต็ม พามาดูด้านนี้ พามาดูโซนนี้ โซนนี้จะเป็นโซนประตู 4 ที่จะมาซื้อตั๋วนะครับ อยู่ฝั่งทางนี้ อุ้ยลมแรงมาก อีกตัวนี้จุดซื้อตั๋วนะครับ โอ้โหลมแรงมาก ท่อลม นี่ตอนนี้คือคนก็มานั่งรอ ก็จะแบบ feel บรรยากาศแบบผู้คนเนาะ บรรยากาศผู้คนมาแบบว่า ซื้อตั๋วไปต่างจังหวัด นี่เลยนะฮะ อยู่ประตู 4 นะครับ ประมาณนี้แหละทุกคนให้ดูบรรยากาศเล็กน้อยพอเนาะ ถ้าใครเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ไปเที่ยวปีใหม่กัน ให้สนุกสนานนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับ นี่ ด้านนี้จะเป็นของภาคใต้นะฮะ ก็คือมานั่งรอกัน คนเยอะมากตอนนี้ มีร้านของกินเยอะแยะมากมาย นี่มีร้านของฝากด้วย มี หมูทุบเนื้อทุบอะไรอย่างนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ร้านดันกินโดนัทข้าว นี่อันนี้เป็นภาคใต้นะครับ ประตู E ชานชาลา 78 คนเต็มเลยนะตรงนู้น เดี๋ยวเราไปดูประตู B กันครับ ของภาค อีสานกับภาคเหนือ ร้านของกิน ขนม 20 บาท 20 บาทซาลาเปาทุกคน นี่ ตอนนี้ก็คือนั่งรอรถกัน อยู่ด้านใน เต็มเลย แต่ว่า เราจะไม่มีทางเห็นแบบคนมายืนเบียดกันขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์กว้างมาก <laughs> กว้างเกินที่จะมาต้องมาเบียดกันเนาะ คนก็จะอยู่ตามจุดต่างๆ นี่เห็นไหม อันนี้คือโซน B นะครับ โซน B ก็จะไปภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นจุดนั่งพักคอย ก็อาจจะมี คน ไปภาคใต้มานั่งด้วย เพราะว่ามันก็อยู่ติดกันนะ คน เยอะมาก แล้วก็มีร้านของกินร้านอะไรตลาดตลอดเวลา ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราก็จะไปหาแบบ จุดนั่งกินขนม เพราะว่าซื้อขนมมา อ่ะ ตอนนี้คือโซนฝั่งทาง โซน B ประตู B เปิดแล้วนะครับ อันนี้อ๋อ น่าจะเป็นของ ไปเชียงใหม่นะเนี่ย ไปเชียงใหม่ขบวนที่ 9 นะครับ boarding แล้ว วันนี้6:20นี่ ไปเชียงใหม่ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งก็จะมีแบบที่นั่งพระสงฆ์ ฝั่งด้านนี้จะเป็นของภาคใต้ ภาคใต้ยังไม่เรียกนะครับก็ แล้วแต่ว่าขบวนไหนกี่โมงกี่โมงก็จะเรียกคล้าย feel สนามบินเนี่ยข้างๆตรงจุดอีตรงนั้นจะเป็นจุดชาร์จไฟนะครับ มีปลั๊กชาร์จไฟแบบมีโต๊ะชาร์จไฟเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนี้ ทีแรกว่าจะมานั่งนี่หรือว่าจะไปนั่งกินที่อื่นจะไปต้องไปซื้อน้ำดื่มก่อนนะทุกคนมีน้ำเปล่าแล้วแต่ว่าอาจจะไปซื้อแบบ น้ำอัดลม กาแฟไม่กินแล้ว6 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวมันจะไม่นอน ก็คือพาเดินเล่นนะฮะ พามาเดินดูบรรยากาศนะ สำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้มา เราอยู่ไม่ไกลมากเลยก็เลยพามาดู ว้าว โอ้คนเต็มเลย เนี่ย คนของกลับบ้านกัน โอ้ยาวไปตรงเลย
โปรดทราบ ขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษอุตรวิถีเลขที่ 9 ปลายทางเชียงใหม่ พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข 1 ผู้โดยสารสามารถผ่านประตูอัตโนมัติเพื่อขึ้นขบวนรถได้ที่ประตูขาออก B ชานชาลาหมายเลข 1 โปรดนำตั๋วโดยสารที่มี
นะครับ
QR Code สแกนที่เครื่องอ่านก่อนผ่านประตู ขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศด้านข้างนิดนึงนะครับ นี่เห็นปะเขาก็จะ มีแป๊บซี่ มีศูนย์โอ้เนี่ยคนนั่งรอกันเยอะแยะเลยทุกคน นะ ด้านนี้ เนี่ยเมื่อสักครู่ที่เขาไปอ่ะเชียงใหม่ขบวนที่9เขาไปแล้วนะครับ เรียบร้อย อันนี้คือประตู B เกต B อันนี้คือถ้าเดินไปก็เดินไปรถไฟฟ้านะครับ ดู คนเยอะมากเลยวันนี้ อาจจะลองมาเดินพามาเดินดูด้านนี้หน่อยหนึ่งนะ ในห้องน้ำนะครับ สามารถแบบ มาเข้าห้องน้ำเลยได้สบายสะดวกสบาย พามาดูด้านนี้ นี่ อันนี้คือโซน B คนไปแล้วหนึ่งขบวนนะขบวนที่9ประมาณนี้นะครับ